สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูบอนนะครับ นี่ เลมอนไลม์ ท่านผู้ชม เยอะมากครับ อันนี้ปลูกทิ้งเหมือนบอนในคลองเลยนะครับ นี่
บอนสีก่อน
นี่
พ่อเรียก
เยอะมากครับนี่ เมื่อก่อน ต้นละเป็นพันนะครับ อันนี้ครับปลูกทิ้งไว้ตามร่องน้ำนะครับ ปลูกไว้ตามร่องน้ำ เรามาดูด้านใน นี่ครับ
เจ็ดตุกตอกแล้ว 4 5 6 6 แล้ว
โรงเรือนนะครับ
6 5
ส่วนนี้อยู่บ้านนาโกนะครับนี่
ถ้าบอนใบไผ่นี่สิตุกมากมากเลยแต่ว่าเอาไปหอดเนียนมันเป็นแนวนั้นบุนี่
เป็นจังได
VNP Farm
ไม่เงี้ยอยู่หันล่ะ
บ้านนาโก ตำบลนาโกอำเภอกุชินาราย
มันอยู่นอกตู้มันว่า
แม่นจ้าเอาลงนอกตู้ปล่อยให้มันเป็นจังซั่นน่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ
มันเรื่องปกติ ปล่อยให้ไม่รดเดี๋ยวมันติดยุบแล้วมันขึ้นมาใหม่เขาเสือมาใหม่สีงามเลย
แม่นบ่
ชายชล
ใส่ละตู้ใดอีกอยู่นี่เนาะโอ้ยข่อยเสียวใส่ส้นดอกเอ้ย
สวยๆ นะครับ
อย่าเอฟเลยใส่ส้นตัวนี้เจ๊ตุ๊กเอาแล้ว ยิง
เจ็บตัวอะไรวะ
แม่นเจ๊ตุ๊กเอาแล้วใส่ส้นต้นนี่เพราะว่าที่ซื้อไปน่ะมันหลุดป้ายหมดเลยอาจารย์ อยู่ว่านั่นสองต้นหลุดป้ายเบิด
เท่าไหร่เนี่ยต้นนี้
200
250
บ่มีหามาเอาหอดมอง
บ่มีหาสีเพิ่นมาหอนมอง
ค่าส่ง
จริงๆลูกไม้นี่
<laughs> มาถึงถ้ามาถึงที่ไม่มี50นะครับท่านผู้ชม
เนี่ยส่วนมากมันขึ้นมาแดงแต่มันหลุดป้ายแต่ตัวนี้100%นี่ เนี่ยใส่ส้นตุกไปเป็นยังสี่เหรอ
ครับ อันนี้สวย
แต่ว่าก็ไม่แน่เวลาจะขึ้นป้ายมาน่ะสวยแล้วนี่
หลอดออกแดง
เมนครับ
บ่หลุด บอนไม้ไผ่ตัวนี้ได้ขายบ่ฮึ
เอาละแม่
จักบาท
สอง
ห่วยจักบาทล่ะ1 2 4
สองสองสองหก 1,050
5 6 7 8 1,050ได้ไปฮึ
บ่ได้อันนั้นลูกใหม่เนี่ย ลูกไม้แดงหอดกาด
อันได้เอาไปน่ะมันอีหยัง
ดู
มันก็ลูกใหม่คือกัน
ตู้บอน
แต่ว่าตัวนี้น่ะมันลูกไม้เมล็ดมีต้นเดียว
สวยๆเยอะมากครับ
นี่บ่
โคโลแมน
เอากระสันมีต้นเดียว
บอนใบไผ่ใช่ไหมครับเนี่ยเขาเรียก
ครับเป็นบอนใบไผ่ครับ
บอนใบไผ่
มันจะมีใบไผ่กับใบหอกถ้าใบไผ่ก็จะเป็นเรียวๆแบบนี้ครับ
อ๋อครับถ้าใบหอกและแหลม
อัน
ใบหอกก็จะมี
นี่บ่หอก
สะโพกกว้างๆอันนี้
อ๋อ
บ่ขาย
บอนใหม่
หอกสะโพกจะกว้างถ้าใบไผ่มันก็จะเหมือนใบไผ่เลยครับเรียวๆ
เดี๋ยวสิขอแถมใบขาวๆกันอยู่ว่าป้าถึงที
อ๋อแถมละแม่ยกเลยยกเลย
มาหากระถางดอกได้หลายเลย ผู้ใดอยากได้มาเอาหัวสวนนะจ้าพ่อค่ะใจดีค่ะอันยกเลยนี่ยกกระถางไงได้พ่อค่ะ
อันไหน
พูน หัวเราะหัวเราะ โอ้
อันนี้มันเป็นอยู่ในถาด นี่ดี นี่เด็กตัวนี้เด็กง่ามมาใส่ตัวใหญ่นี่นี่นี่
ว่า
แม่น
จ้าจัดไปเพิ่นแถมนั่นนี่จ้าจะเป็นใจดีค่ะ และอีกต้นหนึ่งบ่1,050
เอาละแม่
เห็นบ่ 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ครบแล้วหาเอ้ย
เอาครบแล้ว เจอแล้วอีสีแถมให้ มากแบบใด
แน่ใจดีบ่อาจารย์พันหนึ่งว่าจะหนูดู อันนี้ก็งามเด้แต่ว่าได้แล้วของยาน
มันก็สวยทุกต้นแหละ
เอาได้แต่บ่
ได้แล้วเนี่ย
ปิดแล้วก็เปิดอีก
แต่ว่าบอนไผ่นี่กระถางเท่าไหร่ก็กันตัวนี้
สองส่วน
โอ้เฮ็ดจังไดว่าสองส่วน เพิ่นยังสิแถมอยู่เด้
ก็ไหนพี่ตุ้ยจะได้กระถางใด
แต่ว่าบ่แน่ใจว่าได้บ่บ่า มันพอสะสมไหมอาจารย์
กระถางข้างในเห็นงาม
แม่น
ใบมันแหลม
นี่ครับ
มันน่าสะสมมากเลยไอ้200นี่ บ่กล้าเอาอันนี้ผมไงพี่ตุ๊ก
มีบอนสีเยอะมากนะครับส่วนมากก็จะเป็นบอน
ได้เงินพี่ตุ๊กเสียรถบ่กล้าว่าตอนนี้ รถอาจารย์ตีขั้นงามมากบ่กล้า
ลูกไม้ครับ
หาตัวแถมหาตัวแถม
ลูกไม้ครับ เป็นบอนลูกไม้
เลือกเลยเลือกเลย
สวยๆทั้งนั้นเลย
เอาพี่ตุ๊กไปนี่พี่ตุ๊กเอาไปเลี้ยงในอากาศธรรมดานี่ได้เลยแมันบ่
สวยทุกต้น
ให้พี่ตุ๊กเอาตั้งเสียน้ำไปยังงั้นก่อน
แม่บ่ต้องเข้าตู้
ก็ต้องขอตู้ก็ตั้งเสียน้ำไปยังงั้นก่อน
แถมตัวนี้บ่
ตัวนี้ว่าขาย
อ่ะมาขายเอาไว้
นั่นแหละนะ
อ่ะตัวไหนหนูหยิบให้เลยเกรงใจหนูหยิบ
ของพี่เอก
จักแล้ว เอาไหนก็ได้เพื่อคนค้าของค้าขายหนูหยิบมาเลย เอาปิดไว้
เดี๋ยว
แถมนั่นมันแถมไก่เสื้อก็เอาว่าแต่ของแถม มาอาจารย์
นี่ของตู้ลูกไม้เหรอ
จ้าจ้าจ้า
กระถางสี
นี่ก็ว่า
สวยทุกต้นครับท่านผู้ชมแต่ละต้นนี่สีสันต่างกันมาก การเลี้ยงบอนนี่นะครับเห็นไหมแช่น้ำจนแบบ จะท่วมกระถางเลย
งามเลย
บอนสีนี่ถ้าเราแช่น้ำแบบนี้นี่หัวไม่เน่าเหรอครับ
ไม่เน่าครับไม่เน่าเขาจะชอบความชื้นพอดีพอดี
โอ้ครับเพราะว่าดูแล้วน้ำแบบว่าจนครึ่งกระถางเลยนะครับนี่
ครับตอนนี้เขาอยู่ได้ครับ
โอ้ครับ
ถ้าใบเขาเยอะก็จะไม่เน่า
อืม
อาจารย์จะถามว่ามันเน่าไม่เน่ามาดูนี่มา
ครับ ครับ
อาจารย์จะงงป้าโธ ผู้ใดว่าบอนแซ่น้ำตายมาเอิงนะ
อันนี้ล่ะของใคร
ว่าของเจตู รอโอนตัง
<laughs>
อันนั้นเดี๋ยวเพิ่นจะแบ่งนี่อาจารย์มาเบิ่งนี่
นะ ไปไหนอีก
ไม่ตายค่ะไม่ตาย
โอ้ โห
เสี้ยนปลูกเสี้ยน
ไม่ตายได้ยังไงเน่าแล้วนี่
หัวย่างขาอาจารย์
ย่างหัวครับ
โอ้หัวไม่เน่าใช่ไหม
แม่น
ครับ
บ่ เขาก็มาเทน้ำเป้งออก
เอา โอ้โห
พอดีฝนตกใส่
อาจารย์1,050 บาทมึงเอาปะโทปฏิโทปฏิทัง
ไหน สิ่งที่เจ๊ทุกได้
เอฟกันคือกันค่ะ
นี่ครับ ครับ
มาเอฟถึงแถมหลายโพด บาทนี้สิพี่ขอแถมไม่ด่างเพิ่นอยู่ด้วยบาทนี้ กบนะแม่กบหยานะแม่